วันนี้จะมาแชร์ข้อคิดดีๆจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์เมื่อตื่นทุกวันตอนตีห้านะคะ สิบหัวข้อนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ หนึ่ง คุณจะมีเวลาอันมีค่าเพิ่มขึ้นสำหรับวางแผนการใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพในแต่ละวัน สอง เวลาเช้ามืดเหมาะสำหรับการทำสมาธิ สวดมนต์ เล่นโยคะ หรืออย่างน้อย คือเวลาอันเงียบสงบสำหรับการนั่งอยู่กับตัวเอง สาม การนอนหลับของคุณจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจากการหลับอย่างต่อเนื่อง สี่ คุณจะมีพลังกายและใจมองโลกในแง่บวกมากขึ้น ห้า คุณจะใส่ใจกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ดีขึ้น หก เมื่อสมองปลอดโปร่งมากขึ้น สารเคมีแห่งความคิดสร้างสรรค์ก็จะพรั่งพรูเต็มที่ เจ็ด คนที่ตื่นเช้ามีแนวโน้มที่จะออกกำลังกายมากขึ้น รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น และมีรูปร่างที่ดีขึ้น แปด รับประกันได้ว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะได้ตื่นเช้าเพื่อเตรียมการวางแผนที่มีชัยชนะในแต่ละวัน เก้า เมื่อตื่นตีห้าอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ คุณจะมีแนวโน้มที่จะบรรลุเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ที่ตั้งไว้ สิบ คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงคือคนที่ตื่นเช้า และคุณกำลังจะเป็นหนึ่งในนั้น ประโยชน์ของการตื่นเช้านะคะ ก็อย่างที่หนังสือเล่มนี้บอกเลย คือเราจะมีเวลาที่โฟกัสกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ในแต่ละวัน อย่างเช่นการทำสมาธินี่เป็นอะไรที่ดีมากทุกคน คือเราได้อยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจ หรือว่าการโฟกัสกับชีวิตตัวเองในตอนเช้า นั่งสมาธิแค่ ห้าถึงสิบ นาทีหรือมากกว่านั้นนะคะ เราจะมีเวลาทบทวนว่าวันนี้เราจะวางแผนอะไรบ้างในชีวิตประจำวัน หรือว่ามีเรื่องไหนที่เราต้องสะสางหรือว่าเคลียร์ปัญหาเหล่านั้นนะคะ หรือเป็นการล้างพลังงานลบๆนะคะ ออกจากตัวเราไปนะคะ การนั่งสมาธิจะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นและสงบขึ้นนะคะ